ฟังด่วนๆข่าวดีวางแผนกันหรือยังครอบครัวใหญ่คนละหมื่นใช้ได้หมด ซื้อรถซื้อทองโทรศัพท์ ลงทุนทำธุรกิจ ระบบบล็อกเชนต้องติดตั้งแอปหรือยังรีบฟังด่วนสวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้อัปเดตล่าสุดกันเลยทีเดียวในวันนี้นะคะ มีข่าวดีมาแจ้งคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านที่เตรียมเฮไปพร้อมๆกันทั่วประเทศอายุ สิบหก ปีขึ้นไปสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่จะได้รับกันในเร็วๆนี้ ซึ่งแน่นอนชัดเจนแล้วเงินในส่วนตรงนี้นะคะ ใช้อะไรก็ได้ยกเว้นอบายมุขและการพนันรวมไปถึงแอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งในส่วนของครอบครัวใหญ่นะคะ ได้คนละหมื่นครอบครัวใหญ่ได้หลายหมื่นเลยทีเดียว และข่าวสารในวันนี้อัปเดตวางแผนกันว่าสามารถใช้ซื้อได้หมดเลยนะคะ ซื้อรถซื้อทองโทรศัพท์หรือลงทุนทำธุรกิจนั่นเองนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านวันนี้ข่าวสารล่าสุดฟังจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ก็ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะสำหรับการแจกเงินดิจิทัลนั้นนะคะ มีการอัปเดตในทุกๆวันทุกท่านห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับฟังข้อมูลว่าต้องติดตั้งแอปพลิเคชันก็ฟังด่วนนะคะว่าต้องติดตั้งแอปพลิเคชันหรือยังต้องทำอะไรกันบ้าง ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับฟังทั่วกันนะคะ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
วันนี้ฟังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง และก็เป็นเจ้าของไอเดียในการทำจ่ายเงิน ดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ค่อนข้างอธิบายเข้าใจนะฮะเอาลองฟังความคืบหน้าวันนี้เนี่ย เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกไว้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ ยืนยันว่าเป็นการจ่ายผ่าน บล็อกเชน อุ๊ย บล็อกเชนคืออะไรแม่ถาม บล็อกเชนเนี่ยแม่มันจะเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่จะมีการดาวน์โหลด แล้วก็ให้ติดตั้งอย่า อย่าถามว่าติดตั้งอะไรแอปไหน เพราะมันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าเสร็จเขาจะมีการประชาสัมพันธ์ ถ้ามีใครมาบอกตอนนี้ นั่นคือมิจฉาชีพ อ่ะ บล็อกเชนนี้เนี่ย ในบล็อกเชนเองมันจะมีเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท มันไม่ใช่เงินสดนะแม่นะ แต่มันสามารถใช้จ่ายได้แทนเงินสด ในรัศมียังคงยืนยันว่าเป็น สี่ กิโลเมตรรอบพื้นที่ ตอนนี้นะ วันนี้นาทีนี้ยังคงเป็นยืนยันว่า สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านที่เราอยู่ด้วย และคนที่ได้ก็คืออายุ สิบหก ปีไม่จำกัดฮะ สิบหก ปีขอให้คุณเป็นคนไทย บัตรคนจนก็ได้ ใครก็ได้ คนพิการก็ได้ ขอให้คุณอายุ สิบหก ปีแล้วคุณเอาเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยเอาไปใช้ เอาไปใช้ในรัศมี รัศมี สี่ กิโลเมตร ใช้ทำอะไรได้บ้าง ฟังแล้ว เฮ้ย มันใช้ครอบคลุมได้หมดฮะ ใช้อะไร ซื้อของก็ได้ อุปโภคก็ได้ บริโภคก็ได้ ร้านสะดวกซื้อก็ได้ หรือวางแผนเพื่อจะลงทุนก็ได้ เช่น เราอยากจะซื้อรถไถสักคันหนึ่ง เราก็รวมกันบ้านเรามีสักประมาณสัก อ่า สองบ้านรวมกันแล้วสิบคน สิบคนเนี่ยหมื่นหนึ่งก็ได้แสนหนึ่ง เอาเงินแสนเนี่ยที่เป็นเงินดิจิตอลเนี่ยไปซื้อรถไถจากร้านค้าในรัศมี สี่ กิโลเมตร แล้วก็เอามา เนี่ย เขาซื้อได้ โทรศัพท์มือถือก็น่าจะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างซื้อได้ หรือเราอยากจะลงทุนทำร้านก๋วยเตี๋ยว ในบ้านเรามีทั้งหมด ห้า คน คนละหมื่นก็ ห้าหมื่น เอาเงิน ห้าหมื่น ไปซื้อ ซื้อหมู ซื้อเนื้อ ซื้อไก่ ซื้อวัตถุดิบ ซื้อหม้อ ซื้อไห ซื้อจานชามนู่นนั่น ในรัศมี สี่ กิโลเมตร เพื่อเอามาประกอบอาชีพเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ก็สามารถทำได้ มีสาเหตุสำคัญที่ทำไม่ได้คือซื้ออบายมุขอันนี้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดนะ คำว่าอบายมุขเนี่ยอะเหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยอะซื้ออบายมุขเนี่ยซื้อไม่ได้ สอง ใช้หนี้ ใช้หนี้ไม่ได้อะเคลียร์นะ แต่ถ้าเอ๊ะฉันไปร้านเหล้าเออ อันนี้ยังไม่รู้ยังไม่มีการอธิบายมา มันครอบคลุมมาก บางคนถามผมว่าจะอยากไปซื้อโทรศัพท์มือถือ นั่นหมายความว่าก็ซื้อได้นะ ขอให้อยู่ในรัศมี สี่ กิโลเมตร และมีการจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้แต่ละบ้านฟังแล้วไปวางแผนว่า เอ๊ะ ตกลงดิจิตอล หนึ่งหมื่น เนี่ย ฉันจะรวมมือกัน ฉันจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น ขอให้มีการจับจ่ายภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร แล้วรูปแบบในการใช้ อ่ะสมมุตินะตอนนี้ต้องใช้สมมุติเพราะยังไม่แถลงอย่างเป็นทางการหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด kick off เลยใช้จ่ายได้เลยเงินโอนเข้ามาอ่ะทาง บล็อกเชนโอนเข้ามาเสร็จสับปั๊บอ้าว ผลปรากฏว่า หกเดือนจ้ะหกเดือนคุณจะใช้ครั้งเดียว หนึ่งหมื่น ก็ได้หรือฉันทยอยก็ได้เดือนนี้ฉันอาจจะไปซื้อข้าวซื้อของโน่นนี่นั่นฉันใช้ไป สามพัน เหลือ เจ็ดพัน เดือนต่อไปฉันก็ใช้ไปอีก สองพัน อ่ะลดลดลดภายในหกเดือนน่ะนะแม่นะให้เข้าใจกันว่าอ่ะมันใช้ได้หกเดือนอ้าวร้านค้าใจเย็นร้านค้าใจเย็นระเบียบของร้านค้ายังทำไม่เสร็จมิฉะนั้นแล้วเนี่ยร้านค้าใจเย็นๆนิดนึง แต่อันเนี้ยเป็นความคืบหน้าล่าสุดเองที่ สิบหก ปีบริบูรณ์แต่ก็ สิบหก ปีก็ยังไม่บอกอีกว่านับตั้งแต่วันไหน มิฉะนั้นแล้วอ่ะเคลียร์ทีละปัญหาทีละความคืบหน้านะวันนี้เนี่ยที่อัดก็คือ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะคืบหน้านะส่วนรอเขาแถลงชัดเจนอะไรก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่รัศมีสี่กิโลนี้ก็ บ้านเราเนี่ยหนองอีวืดหนองอะไรอย่างเงี้ยหันซ้ายหันขวาจะมีแต่วัวแต่ควายฉันจะทำยังไง อยากจะให้เพิ่มอ่ะชาวบ้านอ่ะถ้ารัฐมนตรีฟังอยู่คนเพื่อไทยฟังอยู่หรือคนรัฐบาลฟังอยู่ รัศมีไม่ใช่สี่กิโลได้ไหมอ่ะขยายไปมากกว่านั้นได้ไหมอ่ะสิบกิโลได้ไหมอ่ะสิบห้ากิโลยี่สิบกิโลได้ไหมอ่ะอย่างน้อยอ่ะอ่ะมันบูมเศรษฐกิจก็จริงมันก็ขยายไปอยู่ในชุมชนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอสี่กิโลแถวบ้านอ่ะ สแกนกับสวนยางสแกนกับต้นปาล์ม หันไปสี่กิโลไม่มีอะไรเลยนะบางคนหมู่บ้านอยู่บนเขามิฉะนั้นแล้วรัฐมนตรีครับท่านนายกหรือใครที่เกี่ยวข้องชาวบ้านสะท้อนมาเงินนะอยากได้เงินหมื่นนะฮะแต่ขอมากกว่าสี่กิโลได้ไหมจะขอบคุณมากครับ
และนี่เป็นการอัปเดตข่าวสารข่าวจริงสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งก็เป็นการแจ้งจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่น่าเชื่อถือได้ทุกท่านอย่าลืมนะคะ ว่าณตอนนี้ยังไม่ต้องติดตั้งแอปอะไรทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งใครที่ชวนติดตั้งแอปหรือลงทะเบียนใดๆก็ตามนั่นคือมิจฉาชีพก็ระวังกันด้วยนะคะ ฝากแชร์นะคะออกไปหรือคอยเกาะติดข่าวสารใหม่ๆจากทางเพจคุณอนุวัฒน์จัดให้หรือทางช่องนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ